สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Surachet PODCAST วันนี้ผมมีหนังสืออีกเล่มที่อยากจะมาชวนคุยกันครับ เป็นหนังสือที่เจาะลึกไปถึงกลไกเบื้องหลังพฤติกรรม ที่เราทำซ้ำๆจนเป็นอัตโนมัติ นั่นก็คือหนังสือ The Power of Habit หรือในชื่อภาษาไทยว่า พลังแห่งความเคยชิน เขียนโดยคุณชาลส์ดูฮิก คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงเลิกบุหรี่ได้สำเร็จ แต่บางคนพยายามยังไงก็เลิกไม่ได้ หรือทำไมบางบริษัทถึงประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลาย ด้วยการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมองค์กรเล็กๆ น้อยๆ The Power of Habit จะพาเราไปสำรวจวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังนิสัย ทั้งในระดับบุคคล องค์กร และสังคม หัวใจหลักของหนังสือเล่มนี้ คือการอธิบายสิ่งที่เรียกว่า วงจรนิสัย หรือ The Habit Loop คุณชาลส์ดูฮิกบอกว่า นิสัยทุกอย่างไม่ว่าดีหรือไม่ดี มันทำงานผ่านวงจร สาม ขั้นตอนง่ายๆนี้ครับ สิ่งกระตุ้น Cue นี่คือตัวจุดชนวน เป็นอะไรก็ได้ที่กระตุ้นให้สมองของเราเข้าสู่โหมดอัตโนมัติ และบอกว่าควรจะใช้นิสัยไหน เช่น เวลาที่รู้สึกเบื่อ สิ่งกระตุ้น อาจจะทำให้เราอยากหยิบมือถือขึ้นมาไถโซเชียลมีเดีย หรือเสียงแจ้งเตือนอีเมล สิ่งกระตุ้น อาจจะทำให้เราต้องรีบเปิดเช็คทันที กิจวัตร routine นี่คือพฤติกรรมที่เราทำครับ อาจจะเป็นเรื่องทางกายภาพ ทางความคิด หรือทางอารมณ์ก็ได้ เช่น การหยิบมือถือขึ้นมาเล่น กิจวัตร หรือการคลิกเปิดอีเมล กิจวัตร รางวัล reward นี่คือสิ่งที่ช่วยให้สมองของเรารู้สึกดี และจดจำว่าวงจรนิสัยนี้มันคุ้มค่าที่จะทำซ้ำในอนาคต เช่น ความรู้สึกสนุกเพลิดเพลินจากการเล่นโซเชียล รางวัล หรือความรู้สึกว่าได้จัดการงานเสร็จเมื่อเช็คอีเมล รางวัล เมื่อวงจรนี้มันวนซ้ำมากพอ สมองของเราจะเริ่มโหยหารางวัลครับ และนั่นแหละครับ ที่ทำให้นิสัยมันแข็งแกร่งและเปลี่ยนแปลงได้ยาก พลังแห่งการโหยหา craving คุณดูฮิกเน้นย้ำว่าสิ่งที่ทำให้วงจรนิสัยมันทนพลังจริงๆ ก็คือความโหยหา craving ที่เกิดขึ้นระหว่างสิ่งกระตุ้นกับกิจวัตร สมองของเราเริ่มคาดการณ์ถึงรางวัลที่จะได้รับ และความโหยหานี่แหละครับ ที่ขับเคลื่อนให้เราทำกิจวัตรนั้นๆ เช่น คนที่ติดกาแฟอาจจะไม่ได้โหยหารสชาติกาแฟอย่างเดียว แต่โหยหาความรู้สึกตื่นตัว หรือบรรยากาศในร้านกาแฟด้วย การเปลี่ยนแปลงนิสัย กฎทองคำ The Golden Rule of Habit Change ข่าวดีก็คือ ถึงแม้นิสัยจะเปลี่ยนแปลงยาก แต่ก็ไม่ใช่จะทำไม่ได้ครับ คุณดูฮิกนำเสนอกฎทองคำแห่งการเปลี่ยนแปลงนิสัย The Golden Rule of Habit Change ซึ่งบอกว่าเราไม่สามารถกำจัดนิสัยเก่าได้โดยตรง แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ โดยการคงสิ่งกระตุ้นเดิมไว้ คงรางวัลเดิมไว้ แต่เปลี่ยนกิจวัตรใหม่เข้ามาแทนที่ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมีนิสัยชอบกินขนมหวานตอนบ่ายๆ เพราะรู้สึกเบื่อ สิ่งกระตุ้น และต้องการความรู้สึกสดชื่นหรือพักผ่อนรางวัล แทนที่จะกินขนม กิจวัตรเดิม คุณอาจจะเปลี่ยนเป็นลุกไปเดินเล่นคุยกับเพื่อนร่วมงานสัก ห้า นาที กิจวัตรใหม่ ซึ่งก็ยังได้รับรางวัลคือความรู้สึกสดชื่นและได้พักเหมือนกัน บทบาทของความเชื่อและชุมชน นอกจากกฎทองคำแล้ว คุณดูฮิกยังชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของความเชื่อด้วยครับ การที่เราจะเปลี่ยนแปลงนิสัยได้อย่างยั่งยืน เราต้องเชื่อว่าเราสามารถทำได้จริง ๆ และบ่อยครั้ง ความเชื่อนี้จะแข็งแกร่งขึ้น เมื่อเราอยู่ในชุมชน หรือกลุ่มคนที่สนับสนุนและมีเป้าหมายเดียวกัน เช่น กลุ่มผู้เลิกเหล้า Alcoholics Anonymous ที่สมาชิกจะให้กำลังใจและแบ่งปันประสบการณ์ซึ่งกันและกัน นิสัยหลัก Keystone Habits อีกหนึ่งแนวคิดที่ทรงพลังมากในหนังสือเล่มนี้ คือนิสัยหลัก นี่คือนิสัยบางอย่างที่เมื่อเราเปลี่ยนแปลงมันได้สำเร็จ มันจะส่งผลดีเป็นระลอกคลื่นไปยังนิสัยอื่น ๆ ในชีวิตของเราด้วยโดยอัตโนมัติ เหมือนเป็นการปลดล็อกการเปลี่ยนแปลงในวงกว้าง ตัวอย่างของนิสัยหลัก เช่น การออกกำลังกายสม่ำเสมอ เมื่อคนเริ่มออกกำลังกาย พวกเขามักจะเริ่มกินอาหารที่ดีขึ้น นอนหลับดีขึ้น มีสมาธิในการทำงานมากขึ้น โดยที่ไม่ได้ตั้งใจจะเปลี่ยนนิสัยเหล่านั้นโดยตรง หรือในองค์กร การให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของพนักงาน อาจเป็นนิสัยหลักที่นำไปสู่การสื่อสารที่ดีขึ้น ประสิทธิภาพการทำงานที่สูงขึ้น และผลกำไรที่ดีขึ้นได้ สรุปแล้ว The Power of Habit หรือพลังแห่งความเคยชิน สอนให้เราเข้าใจว่านิสัยมันทำงานอย่างไร ผ่านวงจรสิ่งกระตุ้น กิจวัตรรางวัล และความโหยหาที่เกิดขึ้น แต่ที่สำคัญกว่านั้น คือมันมอบเครื่องมือและแนวทาง ให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงนิสัยที่ไม่ต้องการ และสร้างนิสัยใหม่ที่ดีขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้กฎทองคำ การสร้างความเชื่อ การหาชุมชนที่สนับสนุน หรือการค้นหานิสัยหลักที่จะมาปลดล็อกการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเรา การทำความเข้าใจพลังของนิสัยเหล่านี้ ไม่เพียงแต่จะช่วยให้เราพัฒนาตัวเองในระดับบุคคลได้เท่านั้นครับ แต่ยังสามารถนำไปปรับใช้เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีในองค์กร หรือแม้แต่ในสังคมได้อีกด้วยสำหรับใครที่สนใจอยากจะสำรวจเรื่องของนิสัยให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น หรืออยากเห็นตัวอย่างกรณีศึกษาที่น่าทึ่งมากมาย ผมแนะนำให้ลองหาหนังสือ The Power of Habit มาอ่านกันดูนะครับ เป็นหนังสือที่เปิดโลกทัศนะเรื่องพฤติกรรมมนุษย์ได้ดีมากจริง ๆ ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Surachet PODCAST ในวันนี้ หวังว่าเรื่องราวจากพลังแห่งความเคยชิน จะจุดประกายให้คุณผู้ฟังได้ลองสังเกตและทำความเข้าใจนิสัยของตัวเองมากขึ้น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ